รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ เรอิสริยะอภิชัย ขณะนี้นะคะเราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าสวัสดีจ้า
หลวงตาคะรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ที่ผ่านๆมานะคะ มีคุณผู้ชมชมรายการเยอะแยะมากมาย แล้วก็ฝากคำถามมาถึงหลวงตาด้วยค่ะ
เจริญพรฝากคำถามว่าอย่างไรไม่ทราบเจริญพร
ค่ะคำถามแรกนะคะเอ่อคือสัตว์เดรัจฉานนะคะ
เจริญพร
สามารถที่จะทำบุญหรือว่าทำบาปได้ไหมคะ มีบุญหรือว่ามีบาปติดตัวได้ไหมคะ
เจริญพรมวลมนุษย์และสัตว์โลกที่เกิดมาในโลกนี้ทุกคนมีสิทธิที่จะทำทั้งบุญทั้งบาปได้ตลอดกาลตลอดเวลาและที่เราเกิดมาก็เกิดด้วยบุญและบาปที่เรากระทำไว้ในอดีตชาติเพราะสัตว์เดรัจฉานบางชนิดเขาก็มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลได้สร้างบาปได้ตัวอย่างง่ายๆคือสุนัข สุนัขเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ ทำได้ทั้งบุญทั้งบาปคือบางทีเขาอาจจะ เหี้ยมโหดดุร้ายหรือใครไปรังแกเขากัดคนนู้นบ้างคนนี้บ้างหรือไปอะไรทำร้ายสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอย่างนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นเป็นบาปแต่บางทีเขา อยู่กับเจ้าของเนี่ยเขาจะรักเจ้าของช่วยเจ้าของเขาปกป้องคุ้มครองดูแลเจ้าของบางที เคยมีนะนี่ที่ที่วัดนี่แหละงูเห่าเนี่ยเขาจะเข้ามาในที่กุฏิหลวงตาเนี่ย หลวงตาจะลงไปงานศพกลับมาเนี่ยเขาจะกัดงูเห่าเนี่ยตายตัวเล็กๆกัดแล้วเขาก็จะนอนเฝ้าเขาว่าไว้งั้นอ่ะคือเขาจะโชว์ว่าเนี่ยฉันได้ทำเอ่อทำคุณประโยชน์แล้วคือถ้าเขาไม่กัดงูเห่าตายงูงูหัดงูเห่าอาจจะเก็บเรากัดก็ได้ คือณสุนัขเนี่ยมีคุณประโยชน์มากหลายๆชนิดสัตว์ทุกชนิดเขาได้ทำได้ทั้งบุญทั้งบาปเหมือนกับมนุษย์เราเจริญพร
อืมค่ะสาธุค่ะ ค่ะหลวงตาคะแล้วก็ สัตว์โลกนะคะที่ตายไปแล้วเนี่ยนะคะ อะไรที่ตายไปคะ จิตตายหรือว่ากายตายคะหลวงตา
ที่ตายนั้นนะคือคือเขาเรียกละสังขารแต่จิตนั้นยังไปเสวยผลกรรม ที่ทำไว้ทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมหรือว่าทั้งบุญทั้งบาปบางทีพูดถึงกุศลอกุศลโยมบางคนบางท่านไม่เข้าใจแต่บุญบาปเนี่ยโยมจะเข้าใจก็ละสังขารแล้วจิตก็จะไปเสวยผลบุญและบาปในภพใหม่ภูมิใหม่ทั้งมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงเจริญพร
สาธุค่ะหลวงตาคะแล้วถ้าเราวิปัสสนากรรมฐานมากๆเนี่ยค่ะเวลาเราตายไปอย่างเงี้ยค่ะจิตเราจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าจิตเราจะ เป็นอะไรอะคะหลวงตา
เจริญพรเอ่อการที่เราปฏิบัติสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติ ถึงละอาสวะกิเลสได้หมดสิ้นสามารถที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแต่ถ้ายังปฏิบัติยังไม่ถึงละอาสวะกิเลสได้ไม่หมดสิ้นก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนับภพนับชาติเราเราอาจจะไม่ไม่ไม่สามารถจะทราบได้พุทธองค์พระองค์ก็คงเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นหลายภพหลายชาติแต่ว่าบำเพ็ญบารมีตลอดจนกระทั่งวาระสุดท้ายพระองค์ได้บำเพ็ญจนเรียกหมดอาสวะกิเลสบรรลุอาสวะขายก็ถึงมรรคผลนิพพานและประชาชนคนทั้งหลายก็สามารถปฏิบัติตนให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ถ้าตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ตราบนั้นพระอรหันต์ยังไม่ว่างจากโลกแล้วเราท่านทั้งหลายก็มีโอกาสที่จะบรรลุอรหันต์หรือละกิเลส เป็นสมุเฉทประหารได้เจริญพร
สาธุค่ะหลวงตาหลวงตาคะถ้าแบบนี้การฝึกวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราก็ต้องมีการฝึกสมาธิก่อนใช่ไหมคะ
เจริญพรคือต้องเขาเรียก สมถะสมถะนี่เป็นบาทเบื้องต้นของการเจริญวิปัสสนาคือเมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยก็จะยกจิตขึ้นพิจารณาสภาพทั้งหลายทั้งปวงคือต้องมีต้องมีสมถะคือจิตสงบเขาเรียกเป็นสมถะ และเมื่อจิตสงบแล้วก็สามารถที่จะพิจารณาสังสังขารทั้งหลายทั้งปวงสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ตามความเป็นจริงเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะเดือนนี้เป็นวัน ราชสมภพนะคะพระราชสมภพ
เฉลิม พระราชสมภพ หรือว่าเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านเจริญพร
ใช่ค่ะ ค่ะ วัดหัวกระบือมีกิจกรรมหรือว่าอะไรพิเศษไหมคะหลวงตา
เจริญพรวันพระราชสมภพวันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะที่กำลังจะถึงนี้ ที่วัดหัวกระบือก็จัดกิจกรรมทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเจริญพุทธมนต์ชักชวนญาติโยมท่านสาธุชนมาร่วม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีแก่ตัวเราแล้วก็จะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมี ที่เราได้กระทำไว้แล้วเนี่ยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะ ให้ขอให้อธิษฐานให้พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและก็ทุกวัดวาอารามก็จะจัดกิจกรรม ทำบุญเฉลิมพระชนมพรรษาฉะนั้นเดือนกรกฎานี่เป็นเดือนที่มีวันสำคัญมากหลายหลายวันนะฮะเราท่านทั้งหลายตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันตลอดทั้งเดือนนะเดือนกรกฎานี้เป็นช่วงฤดูฝนเจริญพร
งานของหลวงตาที่ปรับปรุงพื้นที่ล่ะคะทำอยู่ไหมคะหรือว่าต้องหยุดตามฟ้าฝนคะหลวง
กรกฎานี้นึกฝนตกมาก็ต้องหยุดเช่นกันเพราะว่าตามตามตามอะไรก็เรียกตามฟ้าตามฝนก็ไม่สามารถจะวิ่งเข้าได้ก็หยุดชั่วระยะหนึ่งเจริญพร
แต่งานก่อสร้างอุโบสถล่ะคะหลวงตา
งานก่อสร้างอุโบสถนี่ไม่ได้หยุดแต่ประการใดทำตลอดกาลตลอดเวลาขณะนี้ก็ เทคว้าชั้นที่ตัวอุโบสถแล้วแล้วก็กำลังจะทำโครงสร้างหมายโครงหลังคา แล้วก็จะกั้นผนังด้านฝาแล้วเจริญพร
คืบหน้าไปได้เยอะแล้วนะคะ
ก็คืบหน้าไปพอสมควรแล้วก็ใช้ประโยชน์มาได้ เป็นเวลาหลายปีแล้วเจริญพร
หลวงตาคะช่วงนี้ก็ยังมี ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอื่นๆหรือว่าโรคโควิดก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ค่ะ
เจริญพร
อย่างเช่นวัดหัวกระบือก็ยังป้องกันอยู่เช่นเดิมใช่ไหมคะ
ที่นี่ก็ยังมีอยู่ตลอดด้านหน้าอุโบสถจะมี เจลล้างมือจะมีเครื่องเช็คอุณหภูมิอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นโยมจะมากราบหลวงพ่อโตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ต้องกลัวภัยพิษโควิดเพราะวัดหัวกระบือเนี่ยหลวงพ่อโตเขาเรียกหลวงพ่อโตหมอยา จะขจัดไวรัสโควิดไม่มีพิษร้ายทำลายได้เจริญพร
สาธุค่ะหลวงตาหลวงตาคะนอกจากมียันศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงตาแจกแล้วยังมีอะไรอีกคะที่หลวงตาเอ่อเวลาญาติโยมมาหลวงตามีให้เป็น ที่ระลึกอะค่ะกลับบ้านไป
ก็ตรงนี้ก็ยังมีเนี่ย องค์ท้าวเวสสุวรรณ ขณะนี้ก็ทางวัดกำลัง ปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านทางด้านทิศเหนือก็ สามสี่โฉนดและก็ทางด้านทิศใต้ก็สามสี่โฉนด ก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก บริษัทที่ทำทางด่วน ยกมอบดินให้จำนวน สองหมื่น คิวหรือว่า สองพัน คันรถสิบล้อ แล้วก็ของบริษัท เค พี วาย ยกดินถวายดินให้อีกจำนวน หกพัน หกพัน คิวหรือว่าหกร้อยคันรถเพราะได้ทราบว่าวัดหัวกระบือมีที่ราบลุ่มที่ต่ำมาก ก็ท่านก็มีศรัทธาถวายดินให้และแต่ว่าการถวายดินแล้วเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งดิน ที่จะนำมาปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านหลังวัดก็ทางวัดก็จะมีเนี่ยของที่ระลึกมอบให้โยมจะมีหลวงพ่อโต ธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาและมีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะที่เป็นเทพเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองรักษาดวงชะตาญาติโยมทั้งสาธุชนก็เนี่ย ได้รับชมรับฟังแล้วก็มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพรถขนดินกันอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาแต่ว่า ยังไม่เพียงพอกับจำนวนที่เราจะต้องจ่าย ค่ารถขนดินเจริญพร
สาธุค่ะหลวงตา หลวงตาคะช่วงนี้นะคะขออนุญาตหลวงตาให้พรคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลกับทุกๆท่านที่ชมรายการอยู่ด้วยค่ะหลวงตา
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้อยู่ในขณะนี้ ก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้ทราบข้อมูลเนื้อหาสาระของวัดหัวกระบือมาพอสมควรแล้วนะก็โดยมีมิตรไทยแลนด์เวิลด์ฉะนั้นวันนี้รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ก็คิดว่าพอสมควรกับเวลาในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมมิตรไทยแลนด์เวิลด์ ช่างกล้องช่างภาพขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสบกงหลวงพ่อโตหมอยาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทางสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เกล้าขอกราบอาราธนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมี พระบรรณามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญมีบุญเป็นทุนเป็นกำไร ตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์